นะครับมาต่อกันที่ข่าวของหนุ่มเจโชกันบ้างดีกว่านะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยประกาศเอาไว้ว่าจะขอแต่งงานก่อนอายุ สามสิบหก ปีนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีข่าวการแต่งงานออกมา แต่ว่ามีภาพหลุดออกมานะครับว่าเป็นก็มันก็ไม่ใช่เชิงภาพหลุดเท่าไหร่ก็เป็นภาพที่เขาโพสต์เนี่ยเกี่ยวกับแฟนสาวของเขาซึ่งอายุเท่าไหร่รู้ไหมครับพี่ปอ
เท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบเอ็ด ปีครับติดตามติดตามกันครับ
ยี่สิบเอ็ดปี
แม้ว่าจะไม่ได้ปิดบังเรื่องความสัมพันธ์กับแฟนสาวนะครับแต่ว่านักร้องนักแสดงหนุ่มชื่อดังแห่งไต้หวันเจโชครับก็วัย สามสิบห้า ปีแล้วนะครับก็ไม่เคยจะเผยภาพคู่กับคู่มั่นสาวนางแบบแสนสวยฮันน่าควินลีแวนครับก็เธอเนี่ยมีอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นโอ้โหอย่างที่ได้เห็นภาพกันไปสวยมากๆเลยนะครับพี่ปอ
อ่าอ่านต่อครับอ่านต่อ
นะครับ ขอดูภาพก่อนได้ไหมครับแต่ว่าล่าสุดนะครับเจโชเนี่ยก็ได้ทำให้ทุกคนประหลาดใจเมื่อเขาได้โพสต์ภาพคู่สวีทหวานกับฮันน่าให้ทุกคนได้ดูกันในเวยป๋อนะครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองโดยเจโชนะครับก็ได้โพสต์ภาพให้ชมกันสองภาพหลังจากการแสดงที่มาเลเซียแล้วก็เขียนข้อความไว้ว่าเมื่อวานนี้หลังจากจบคอนเสิร์ตผมได้รับความอวยพรมากมายจากแฟนๆผมมีความสุขมากที่ได้เห็นบางคนนั้นเนี่ยมาคอนเสิร์ตกันทั้งครอบครัวเลยมันทำให้ผมตื้นตันใจมากผมได้รับการสนับสนุนจากพวกคุณมาโดยตลอด สิบสี่ ปี ครั้งนี้ผมเลยผมเลยจึงอยากจะแชร์ความสุขของผมกับพวกคุณด้วย ภาพที่โพสต์นั้นนะครับก็เป็นภาพรูปของเขากับฮันน่าระหว่างที่พักผ่อนกันที่กัวลาลัมเปอร์นะครับช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองทั้งคู่ก็ดูมีความสุขกับการขี่จักรยานเล่นในสวนสาธารณะอันสวยงามตอนนี้แฟนๆก็ได้แต่ลุ้นนะครับว่าเขาเนี่ยจะจัดงานแต่งงานตอนไหนเพราะว่าเขาเนี่ยอย่างที่ได้บอกกันไปว่าเคยบอกว่าจะจัดงานแต่งงานก่อนวันเกิดครบรอบ สามสิบหก ปีก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับในเดือนมกราคมปี สองพันสิบห้า นี้ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดแต่ว่าอย่างใดครับ
是奉子成婚。
三十五岁是一个不错的一个时机啦，因为跟小朋友也不要有代沟这样。
说法似乎更加合理。靠。
สวยใช่ไหมฮะ
สวยครับผม
แต่เขาวันก่อนเนี่ยน้องรู้สึกพี่หญิงจะจากกับพี่หญิงมั้ง
ครับ
เขาเนี่ยเป็นดารานักร้องที่ทำเงินสูงที่สุดของไต้หวันนะ
เจโชนะครับ
อันดับหนึ่งนะ
ก็ก็ก็เขาก็ดังมานานเป็นสิบปีแล้วนะครับก็สมควรนะครับ
อันดับหนึ่งของไต้หวันเออ ครับ เอามา